สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาสัมผัสอากาศหนาวที่ปายนะครับ ยามเช้าตอนนี้ก็เจ็ดโมงประมาณยี่สิบแล้วนะครับ วันนี้มีสกู๊ปพิเศษนะครับ คืออยากรู้ไหมครับว่าทำไมคนเชียงใหม่ถึงขาว เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
เกือบแล้วมึงตื่นแล้ว
เอาทำไมตื่นอ่ะเอาทำไมตื่นดูกล้องเลยดิ
คนเชียงใหม่ขาวมากครับ
อืมเฮ้ยทีเข้าตายเฮีย
เออเออ
ขาวจริงไหมครับ คนเชียงใหม่
เฮ้ย
ล้างน้ำล้างน้
ฟอร์มอะเนี่ย
ไม่ฟอร์มไม่เล่น
ำมึงเป็นคนเชียงใหม่เหรอ
สัตว์เอ้ยอุตส่าห์นอนเล่นตั้งนานแล้ว
มึงเป็นคนเชียงใหม่เหรอ
กูว่ากูว่าต้องเดินมาหากูกูกำลังนอนชิลเลยเข้าตา
ก็บอก
สัมภาษณ์คนเชียงใหม่ดิ
อันนี้ไม่มีกล้องนะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างคะ
เป็นเอฟเฟกต์ส่วนตัวครับ
เนี่ยคนตื่นสาย
อืม
มาลุงรีบลงมึงจะไปไหมเนี่ยไม่ไปกลับบ้านแล้วนะ